สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาณัฐตังสาสะชื่อน้องก้อยาค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวธงชาติไทย
มาระบายธงชาติไทยของหนูค่ะ
มาระบายธงชาติไทยของหนูเองค่ะ
ระบายค่ะเอาสี
น้ำเงินค่ะ
อะไรคะสีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินคำว่าบูค่ะ
ถูกต้องค่ะ น้องขออนุญาตระบายให้สวยนะคะ
โอเคค่ะ สีนี้ใช้ได้ค่ะไม่เอานกสิ้น
ค่ะ
ไป ไประบาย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 ไปเร็ว
ค่ะสีแดงนะคะ
เป็นรสชาติที่มีความอื่นนะคะ
ค่ะ
มันทีนี้มันไม่เยี่ยมเหรอคะ สีแดงคะเป็นเลขค่ะ
สีแดงถูกต้องค่ะ
นี่เหรอคะตอนนี้เหรอคะ
ค่ะค่ะ
ระบายไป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 เสร็จแล้วค่ะสีแดง
เอาทำไงคะ
ก็เรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงาม
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
เด็กหญิง
สารทัศน์พิตายานุเกลือ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
เล่นกี่น้อง
น้องอะไรคะ
ชื่อเปรม
วันนี้น้องเชอเต็มจะมาระบายสีธงชาติไทย
ธงชาติไทย
โอเคค่ะ ระบายเลยค่ะ อันนี้สีแดงค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงเลยค่ะ อันไหนสีแดงคะ สีแดงค่ะ ระบายเลยค่ะ
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวย
น้องอย่าระบายค่ะในนี้นะลูกค่ะ ก็อันนี้สีน้ำเงินค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ อันนี้ระบายสีแดงก่อนค่ะ พอแล้วค่ะ โอเคค่ะ
บาย
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนา น้ำเงินคือพระราชาจึงเรียกว่าธงไตร
อย่าระบายของกองนี้ อย่างนี้กองนี้ครับ นี่ระบายเลยกัน
มันได้ นี่ใหญ่ว่ะ
ได้ต่อไปที่น้ำเงิน ที่น้ำเงินยังเดี๋ยวนี้แต่นี้เลย เอา ที่น้ำเงินใหญ่ตั้งแต่ใบอันไหนนี่
มันยังใหญ่เลย
แย่ออกนอกกรอบ
แม่ก็ยังไม่คิดถึงไม่พอ ตอนนั้นไม่ไปเลย
เอาเนี่ยดีระบายดิ ดีระบายใหญ่ออกนอกเส้นนี้ไหมระบายกรอบนี้เอา ระบายดีไหนไปดีไหน
ไม่ชอบนั่นเลย ดู นั่นเลย
เอาเนี่ย ระบายเต็มนี่เลย
ไอ้แล้ว
แลกกันแลกกัน
มาตรงนี้ นี่เลย
ราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
จะผลที่เราว่ารักแต่กายปนาตัด นาขึ้นถนน
ครับวันนี้
วันนี้
จะมาระบายสี
เราเอาไปที
ธงชาติของหนู
ถึงข้าวหนู
เอาระบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวยสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่า
เอาเออนั่นแหละอย่าลอน โอเคสวยเลยเอา ลอนในปอกกันเราไม่เอาแต่ลูกก็ต้องพยายามอย่าลอนนะคะ
ดับตลอดเลย
เออพยายามอย่าลอนก่อน โอเคโอเคขยับมาด้านนี้หน่อยขยับมาด้านนี้หน่อยอีกนิดนึง
ได้แล้ว
ตรงนี้นิดนึงเร็ว
ได้
อีกนิดนึง
แล้ว
อีกนิดนึงเอา เดี๋ยวพ่อช่วยเอาเออนั่นแหละ
เบาไม่ต้องช่วยแต่หนูระบายคนเดียว
ได้จ้ะปอไม่ต้องช่วยปอให้ลูกระบายคนเดียวตามเลยเอา ช่วยมากเลยยะ
มัน
พยายามอย่าลนจ้าจ้าโอเคได้
ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนา
ระบายสีน้ำเงินค่ะระบาย
นั่งออนนั่งออน
เอาน้ำก้อนน้ำก้อนเอาระบาย สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงิน
น้ำมัน
เอารักอย่างยาวรู้
อันนี้ใครอ่ะเนี่ย
สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงิน
อันนี้ใครอ่ะเนี่ย
น้องจีโน่ค่ะเอาระบายสี
อันนี้ใคร
แม่ค่ะแม่เอาระบายสีน้ำเงินค่ะสวยๆเดี๋ยว
คนใครอ่ะ
นี่นี่นี่ระบายระบายยาวๆแบบนี้เลยเอาน้องลากเลยน้องลากเองน้องลากเอง เออเออเก่ง
จึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงหมายถึงชาติ